ไปต่อกันเลย
เอา
ไปกันมาแบบนั้น
เอาตัวแม่นี่
ตอนนี้เด้อครับเอาลูกละนี่
เขาโอเค
มื้อนี้เฮากะสิมาเฮ็ดคลิป ยามหมู่ แม่นมันนี่ท่านเทเบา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  เทเบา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 เฮ้ยแม่งแม่ง ไอ้เหี้ย แม่นมันนี่ยัน ตอนนี้เขาก็สิไป หายังท่าน
หาไก่
เด้อตอนนี้เขาไปหาจับไก่มาเฮ็ดเนาะครับเนาะ เป็นไงขายดีไหมครับ ตอนนี้เขาไปจับไก่แล้วครับไก่ยุทธงไหมครับ
ไก่น้อยวะ
แม่ครับไก่น้อยครับ คอนเทนต์นี้ยังกับเบิ้งในใต้คลิปเหรอครับคอนเทนต์อยู่ข้างใต้คลิปครับผม
น่าจะไก่เพื่อนนะ
ไกลมากครับ ก็เลยถาม ไก่หอดไปดิ
อุ้ย
เนี่ย
รถดับแล้ววะท่าน
เนี่ยที่นี่น่ะ คอนเทนต์เลยเนี่ย คอนเทนต์ไปอ่ะ
เมียนมัน
ไอ้เครื่องหอนมันดับได้หันคันนี่
ฮะ
เครื่องหอนมันดับได้คันนี่
ว่าจะไปว่าใส่เลย
ฮะ อีหลีป่ะนี่
อีหลีดิ
เอา อีหลีป่ะนี่อีหลีป่ะนี่
ว่าจะไปว่าใส่เลย
ฮะ เย้ย ชิบหายละรถดับนะครับ
คือพูดแบบไม่เนี่ย
ไก่บ่
เฮ้ย
เอาไม่
โอ้
ไก่ด้วยวะ
ลังแค
เดี๋ยวเลย
จริงมั้นี่
จริงไม่จริงก็ดูเอา
เลือกไก่ เลือกไก่หน่อยนึง
ครับ
ไอ้สัตว์
ประมาณ ประมาณหาเนี่ย
แล้วรถได้ท่าน
เมน
ตัดยับยับอ่ะ
แล้วร้านสร้างมูมีบ่มนะอยู่นี่ อุปกรณ์เสริมอุปกรณ์เสริม
ไปไกลเลี้ยวโค้งเนี่ย
คิดอีกกันนี่
ท่านถอดที่ท่าน เชียงไรสาระ เดี๋ยวตื่น
ทำเพื่ออะไร
เฮ็ดยังไงกูเฮ็ดได้ยังนี่
เขียนจริงวันนี้เดีย
น้ำมันมีบอกก่อนเดี๋ยว
นี่นะมันนี่กูเปิดเบิ่งแล้วเมีย
เบิ่งกันเบิ่งกัน มีอยู่
เนี่ย
ยังมันนี้อยู่กูเปิดเบิ่งตอนเขามานี่
เรื่องเข้าว่ะ มันก็เพื่อนมันนี่ ฮะท่านก็
ต้นห่างครับเป็นไง
ไม่ได้ถาม
บอกก่อนเลยครับ เป็นได้ขี่มาทาง
โอ้มันคือบอกท่าน
เฮ้
มันขี่ได้อยู่แต่ว่าขับบ่ได้ กำลังจะ
จะดังว่าจะ
เดี๋ยวเลย
เฮ้ย เฮ้ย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 บ้านกันละเอียดเฮ้ย เย้ คิดแล้วเว้ย
เฮ้ยทำ
เฮ้ย
งูอีเลยบอกว่า เครื่องกำลังเย็นหรือเปล่า
ขับบูเนียนขับบูเนียนเฮ้ย เฮ้ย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 
โอ้จบไปเกิน ที่ไหนก็ได้ไปเพราะเกือบเนี่ย
มึงกินได้ยังเฮียแม่งกินเดียวดับ เฮียค่าเดียว แม่ง โซเฟอร์มันได้ออกลูกอยู่ เย้มากลายขึ้นแล้ว แค่ไหนจะเบิ้ลเครื่องที่วัน
ไปต่อกันเลย
เอา
ไม่สั้นมาแบบนั้น
เอาตัวเอาเมียดิ
เดี๋ยวมันดับ
ที่ตรงมา
ไป
โอ้โหเฮ้ยโค้ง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 เจ๋รถ เข้าเลย
มันมือ
เฮ้ยจะไปปะเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยมันนะ
เอา
ยังไงกัน
เหมือนมือที่ถ่ายของชีวิตกู
มึงขับแรงเกินมึงมาขับแบบ มึงได้แค่สตาร์ทรถอะ
เอายัง
มึงไม่ใจเขาหรอ
แป๊บแป๊บ
แอบที่ไม่หนีเลยบอกว่า
ไม่ยัง
อย่าง
เอา
เย้
โอ้
ยัง
ไปย่างย่าง
เฮ้ย ย่างต่อ
ตอนนี้เขาก็ได้ย่างต่อนะครับเพราะว่าถิ่มรถด้วยครับนะครับผมรถดับครับ กูชิบอกแม่กู
บอกว่า
บอกว่าพากูออกมาลำบาก
เว้ยฟ้าชัวมา แม่บ่
สวยนะ ชี้ชิปไปดิ
เอ้าเปีกปะ
อยู่ใส่เถียงแม่งมึงเอากล้องมาที่เถียง
โอ้พี่ดีเซียนแหม่ขี่รถนั้นวันนี้
ไว้ก็จอดเลยว่ะ เอาที่อันใหญ่เหรอวะมึงเป็นขี่เลย กูเห็นแต่
เขาเจ้าอยู่ปลูกอ้อยนี่เห็นปะ
หืม
เขาเจ้าอยู่ปลูกอ้อยนะ
แม่นเนี่ย
กูเห็นแต่เขาไหม
คันห้องหิวเขาให้กินอ้อยเลยดิ
อ้อยสุกบ่
อ้อยดิบนี่นะ
ใส่ว่าเถียงมึงเอากล้องไปดิมึงยังไม่ใช่
นี่หอนแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล อย่าปอดรั่ว
ไกลเยอะ
โอ้ ว้าว
สปอนเซอร์ว่าเขาไว้บ่วะขั้นห่มไม่มีไหม
เฮ้ย ขวดละ12 บาทไง
สปอนเซอร์ขั้นห่ม
ผ่านมาครับ นี่ครับพอพิกัดเอาไกลแล้วครับ
ว่ากินปลาดีกว่าวะ
ไปจับไก่เขา ไป
ไม่อย่างกลัวเจ้าเด้อ
ทำเพื่ออะไร
ตัวนี้ได้ปะยายตัวนี้ได้ปะเนี่ย
ตัวนี้ตัวเดียวนั่น
บ่ โอ้งั้นอยู่บ่ กัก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  โอ้
เขารู้ผมกับลงนะ
หิวเหล่าเว้ย
อันนี้เรามาแล้ว
แต่แล้วไม่สี่ตัว
เออ จับจุดดีกว่าวะ
โอ้ เพื่อยังว่ากูจับเพื่อยังว่าเมื่อกี้
น่าแบบ
แล้วรถไถลงมาแล้ว เราไปเบิ่งเสียงจับไก่ดีกว่า เข้าไปใกล้ไว้เลยนะครับ ได้แล้วป่ะครับ กี่เสียนะ เอากันนะจ๊ะ
เขียนสื่อติดเลี้ยงมานี่
เอาอะไรแบบกูเดี๋ยวกูเอาเขาไปนี่ได้ป่ะ ให้มันบุฟเฟ่ได้ป่ะ
บุฟเฟ่ไก่ครับ
มาไหน
บุฟเฟ่ไก่
ตัวแรกไม่เป็นดังที่หวังเอาตัวหลังดีกว่า เริ่มแผนการ
เท่ปะเย้
เอาดิ เอาดิตอนนั้น
จำได้ปะเชื่อก็จำได้ปะ เชื่อก็จำได้ปะ ปล่อยมันน่ะ ปล่อยมันปล่อยมัน เลี่ยมลังกาแกเดี๋ยวเลี่ยม
นี่คือโดยยังไงนี่ออกแล้วมันอะไรยังไง
ทำกัน
บอกเลย
โอ้ตัวนี้ไงตัวนี้
มือใหม่นะกินน้ำกัน
บอกเลยครับว่าตัวแรกเขาบอกตัวที่สอง ไปเบิ่งกันเดี๋ยว
มีการเสิร์ฟตัวมึง
เขียบแล้ว
แล้วมาเทสีเลยปะ
เฮ้ย
ไม่ได้มัดขาผมเนาะ
มาหุ้งขั้นนี่เลยนี่
คงอยู่เงี้ย
ตามสามโคกเลย
ในบ้านกัน
สามแม่งเยอะเกินตับสามโคก
วิกว่ากันอีก
เสียงขวาไก่ขาเดียว
ว่ามันอยากร้องก่อนแต่คือไงหรอเนาะ
เครื่องในเอาไว้เอาอยู่เฮ็ดเป็นอยู่
ถึงไม่ไกลบ่
เครื่องในคนนี่เหรอ ตอนนี้เขาก็มาหอดรถแล้วนะครับ นี่ครับ
สามคนมาสี่อิ่ม
ติดป่ะเพื่อน เย้ติดแล้ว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 
เอาละเดี๋ยวรถกัน
เที่ยวทำไมเพื่อน มากูถือให้
มานี่หอดใส่บัว
แม่งเหยียบขากู
มานี่หม่อมทานี่บ่เอา
เนี่ย
ไปที่บ้านกันเลยครับ
ยาฮู
ตอนนี้เขากะฮอดบ้านนะครับเดี๋ยวให้ไปเฮ็ดไก่ดีกว่าครับผมอีพี่นี่โคตรสุดเลยครับไปเฮ็ดไก่ดีกว่าครับผมไป
มาสลามาสลา
เบิ่งการโก้เฮ็ดดังไฟเนาะสิได้เมียน้ำเขาบ่ดีบ่ครูบ่า
เพิ่มแก๊สท่าน
เพิ่มแก๊สหนังวะ
แม่งอูดจังวะ
นับแรกเขาไปหา นี่ไป
โอ้โหเฮ้ยที่เหลืองแล้วถือมีดอ่ะ
หาตะไคร้กัน โอ้บ่ได้โซ่ได้ล่ะ
โอเค แล้ว
ถือมีดก็บ่ได้ว่าสิตัดไผได้ล่ะตัดใจบ่ได้คือเก่าหั่นล่ะดื้
เห็นไหม มึงถือมีดได้แต่ว่ามึงถือใจเขาไว้หรอก
อไปกูถือแล้ว แล้วแหละนี่เด้บักฮุง พวกมามันนี่คืออุดมสมบูรณ์ใช่ปะ
นี่ดีลวกดอกแค่ใช่ปะ
ฮะ
ลวกดอกแค่ใช่
เอาดีดีเอา
อ๋อก็ใส่ได้เลยล่ะถ้าหนึ่งป่าอย่างไร
นี่เป็นหนึ่งไก่ใส่บ่แม่นเฮาอบไก่ใต้น้ำไหม
โอเค
นี่ดอกแค่ก็มีพร้อม
เขาโอเค
ขอนี้เด้อครับเอาลูกละนี่ สนิทป่ะ มาเขาเด็กกับพ่อแล้วท่านนะเสือ นี่เด้
แค่จะกินตำบักหุ่งวะ
แม่งขนาดบักฮุงยังมีน้ำตาเนาะ
มึงไปกรีด บิดเหรอบิดเอา เห็นไหม
หัวนี่มีซ้ำนี่บ่วะ
เชี่ยอิ่มทั้งอำเภอ
หัวเดียวเที่ยวทั้งอำเภอ เอาไปเอาลูกคนไกลด้วยวะ ฮ้อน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  ทันห้องบ่ถอดข้าวเนี่ยมันสกปรกนะครับ
ถอดใจได้ปะ
ถอดใจว่าไดครับ เข้าไปอยู่น้ำห้องแหละ ถอดจิตอย่างเดียวตอนนี้ <laughs> หิวเขา เท้าเท้าเลยได้อีก
ถ้ามึงถอดจิตได้มึงไปถอดไปใส่ท่าน
ถอดไปด้านท้องเลย
เชี่ย พี่ยังเป็นเม็ดอยู่อ่ะ ว่าไปต่ำแต่ที่แหลก เข็ม
สู้ๆตะวันเดี๋ยวปะ
ไปทางไหนท่านเหมือนนะ อะไรท่าน
หายใจปวดหัว สู้กันนะท่าน
น้องแม่งแค้นเลยปะ
น้ำบัวแซ่บว่ะ
ใครครับ
ขออนุญาต
โอ้ย
เอ้ยน้ำอะไรมาเดี๋ยวว่านี่มา
อะไรวะ จริง
ยามหมู่ครับอีพีนี้ เรียบร้อยครับผมอิ่มเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ล้างจานนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับผม มีความในใจยังไหมครับ
สัมผัสดิ
สามารถนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อไข่ตุ๋น
<laughs> ยังมุดไปถึงยังวะ
คนงาน ลาไปก่อน
โอเคครับ
ครับ